สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การ unbox แบบ real ๆ pure ๆนะครับ วันนี้โอ้โหกล่องนะในที่สุดนะครับ คืบกว่านะครับ คืบมือผมกว่าๆเลยนะครับ ก็คือแบบใหญ่เลยนะฮะก็น้ำหนักเยอะครับ อันนี้ประมาณ สองพันหกร้อย กรัมนะครับ ก็ สอง กิโลกับอีก หกร้อย กรัมนะครับ อืเรียกเลยว่าหนักทีเดียวนะครับอ่าเป็นการไม่เสียเวลาครับ แกะกันเลยครับผม ดูสิว่าข้างในจะอยู่ดีหรือเปล่านะครับ วันนี้ใส่กล่องมานะครับ เยี่ยมมากนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าข้างใน <laughs> จะมีเขาเรียกอะไรอะ bubble หรือเปล่านะฮะ เพราะว่ามันเป็นของที่พูดถึงมันก็แตกได้เหมือนกันนะ ถ้าถ้าโยนมาไม่ดีก็กล่องก็น่าจะแตกได้นะ แต่ครับ <laughs> แต่เขาก็ไม่ใส่มานะครับ นี่ แล้วถ้าเกิดว่าผมกรีดแรงไปเนี่ย ลงถุงนะฮะ โชคดีที่ก็กรีดเบาๆนะครับ ก็ทนไม่ไหวครับ เห็นมันมันลดเหลือเกินไม่มีอะไรมันก็มีแค่ มันก็มีแค่นี้นะ นอกนั้นของก็ไม่มีอะไร มันคือ โอโม ซันชายนะครับ คือปกติเนี่ย มันก็ร้อยสามสิบเก้าใช่ไหมเนี่ย แล้วเขาก็บอกว่าพิเศษหกอ่าเหลือเก้าสิบเก้าแล้วลดเนี่ย เหลือครับ โอ้โหหกสิบเก้าแล้วยังมีเอ่อบางคนซื้อได้ห้าสิบเก้าก็มีนะครับ ก็สุดยอดมากนะ ไม่รู้ของแท้หรือเปล่า ก็อันนี้เดี๋ยวมาให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะยังไงนะ เดี๋ยวก็ซักได้ทั้งผ้าขาวนะครับ แล้วก็ผ้าสีแล้วก็เอ่อถ้าคิดว่าน่าจะซักเครื่องได้ด้วยนะครับ หรือเปล่านะ ก็ดูสำหรับซักเครื่องนะฝาบนเนี่ยเขาเขียนไว้นะครับนี่ซักเครื่องได้ก็โอเคสองช้อนนะครับสำหรับผ้า สิบห้าถึงยี่สิบห้า ชิ้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นผงซักฟอกที่นะ ทุกคนรู้จักกันดีครับโอโมซันชายแต่น่าจะเคยซื้อแค่โอโมใช่ไหมเนี่ยน้ำหนักสุทธิเขานะครับ สองพันหกร้อย กรัมเนี่ยใครสนใจก็ตอนนี้ก็ไปดูกันได้ครับลดกระหน่ำเลย อีกไม่นานก็น่าจะขึ้นราคาแล้วก็อาจจะซื้อไม่ได้นะครับเนี่ยผมเอามาให้ดู อันนี้ซื้อมาไม่ได้ถูกสุดนะ แต่เดี๋ยวน่าจะมีล็อตหนึ่งนะครับอันนี้เอามาก็ลองซักดูนะครับ ถ้าเกิดโอเคก็น่าจะซื้อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามันยังราคานี้อยู่นะ แต่ถ้ามันเพิ่มแล้วก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนเราขาโรเตทอยู่แล้วนะครับ อ่ะ วันนี้เอามาให้ดูประมาณนี้ครับ โอโมซันชายลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ